สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทย กับคุณครูปริยดาไหมงาม หรือคุณครูแพทแพทคนเดิมนั่นเองค่ะสำหรับคาบเรียนนี้นะคะ คุณครูนำวรรณคดีเรื่องสำคัญ ที่นักเรียนชั้นม.1 เนี่ยจะต้องเรียนกัน นั่นก็คือเรื่องอะไรเอ่ย เรื่องกาพย์พระไชยสุริยานั่นเองค่ะ ทุกคนพร้อมที่จะเข้าสู่เนื้อหากันหรือยังเอ่ย ถ้าหากว่าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ ในส่วนของเรื่องกาพย์พระไชยสุริยานะคะ เราก็จะต้องไปทำความรู้จักผู้แต่งกันก่อนนะคะ ผู้แต่งเรื่องนี้ถ้าหากว่าได้เอ่ยชื่อเสียงเรียงนามออกมาแล้ว คงจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักนะ บุคคลท่านนี้ก็คือ สุนทรภู่นะคะ หรือที่เรียกกันในนามว่าพระสุนทรโวหารนะคะ กวีที่มีชื่อเสียงและเป็นบุคคลสำคัญเลยนะ ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ ซึ่ง สุนทรภู่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นกวีสี่แผ่นดิน อย่างไรนั้นก็คือสุนทรภู่เนี่ยเกิดในสมัยรัชกาลที่ 1 นะคะ เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2329 นะคะ บิดาเป็นชาวบ้านกร่ำ อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะคะ มารดาเนี่ยเป็นพระนมนะคะ ในพระองค์เจ้าหญิงจงกลนะคะ เมื่อ สุนทรภู่ยังเล็กนะคะ บิดามารดาก็ได้หย่าร้างกัน สุนทรภู่ได้เดินทางมาอยู่กับมารดานะคะ ที่กรมพระราชวังหลังนะคะ แล้วก็ได้เรียนหนังสือที่วัดชีปะขาวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ได้เข้ารับราชการเป็นเสมียนในกรมพระคลังสวนนะคะ แต่ว่าด้วยความสามารถในการแต่งกลอนเนี่ยทำให้ได้รับราชการในตำแหน่งกรมพระอารักษ์นะคะ เป็นกวีที่ปรึกษาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ รัชกาลที่ 2 นั่นเองนะคะ และหลังจากที่รัชกาลที่2เนี่ยได้สวรรคตลงนะคะ สุนทรภู่ก็ได้ออกบวชนะคะ ที่วัดราชบูรณะนะคะ ในขณะที่บวชเองก็ได้มีโอกาสถวายพระอักษรเจ้าฟ้าชัยกลาง แล้วก็เจ้าฟ้าปิ๋วนะคะ หลังจากนั้นก็เลยมีการเดินทางมาจำพรรษานะคะ ที่วัดอรุณ แล้วก็ต่อด้วยวัดเทพธิดาราม ซึ่งการเดินทางมาจำพรรษาที่วัดเทพธิดารามนี่แหละนะคะ เป็นสถานที่ที่สุนทรภู่ใช้ในการแต่งกาพย์นะคะ เรื่องพระชัยสุริยานี่เองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ในสมัยรัชกาลที่ 4 เนี่ย สุนทรภู่ก็ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์นะคะ เป็นพระสุนทรโวหารนะคะ จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช 2398 นะคะสุนทรภู่ก็ถึงแก่กรรมนะคะสิริอายุได้ 70 ปีค่ะ ภายหลังนะคะองค์การยูเนสโกก็ได้ยกย่องให้สุนทรภู่เป็นกวีดีเด่นของโลกนะคะและได้มีวันที่รำลึกถึงครูกรสุนทรภู่นั่นก็คือวันที่ 26 มิถุนายนนั่นเองค่ะส่วนในเรื่องของผลงานเนี่ยต้องบอก ก่อนเลยว่า เป็นบุคคลที่สร้างสรรค์ผลงานนะคะเกี่ยวกับวรรณกรรมวรรณคดีไว้อย่างหลากหลายเลยนะคะซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กัน ต่อไปเราไปดูในส่วนของความเป็นมากันบ้างความเป็นมาของเรื่องนี้นะคะกาพย์พระไชยสุริยาเนี่ยมีเนื้อหาเป็นนิทานขนาดสั้นนะคะมีความยาวเพียง1เล่มสมุดไทยแต่งขึ้นในระหว่างปีพุทธศักราช 2382 ถึง 2385 นะคะในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 นะคะขณะที่บวชอยู่ที่วัดชีปะขาวหรือปัจจุบันก็คือวัดเทพธิดารามนั่นเองค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ย แต่งขึ้นโดยมีลักษณะเป็นนิทานแต่ทุกคนทราบไหมคะว่าสุนทรภู่แต่งคำประพันธ์ที่เป็นลักษณะนิทานทั้งหมดกี่เรื่อง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก 5 เรื่องนะคะทั้งหมดมี 5 เรื่องนะมีเรื่องกาพย์พระไชยสุริยานะคะเรื่องที่1นะคะเรื่องโคบุตรเรื่องที่2พระอภัยมณีเรื่องที่3ลักษณะวงเรื่องที่4แล้วก็สิงหไกรภพค่ะที่แต่งเป็นนิทานนะคะซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยแต่งขึ้น เพื่อที่จะเป็นแบบอ่านนะคะสำหรับอ่านเทียบคำประสมคำนะคะให้เด็กๆได้เรียนนั่นเองค่ะและนี่ก็คือความเป็นมานะคะ กระทั่งนะคะ รัชกาลที่5นะคะรัชกาลที่5มีการจัดตั้งโรงเรียนหลวงขึ้นนะคะในการจัดตั้งขึ้นมานี้นะคะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็เลยมีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระยาศรีสุนทรโวหารหรือน้อยอาจารยางกูลนะคะแต่งหนังสือเรียนเพื่อที่จะใช้เรียนในโรงเรียนหลวงนี่แหละนะคะทั้งหมดเนี่ยมี6เล่มนะคะหนึ่งในนั้นนะคะมีเล่ม1ที่มีการนำเอากาพย์พระไชยสุริยาเนี่ยบรรจุลงไปไว้ในเล่มนั้นนั่นก็คือมูลบทบรรพกิจค่ะ เนื่องจากว่ากาพย์พระไชยสุริยาเนี่ยมีความไพเราะอ่านแล้วก็เข้าใจง่ายทั้งนี้แล้วก็ยังมีคติสอนใจนะคะสมควรที่นักเรียนเด็กแล้วก็เยาวชนเนี่ยควรจะต้องอ่านแล้วก็ศึกษานะคะจึงได้มีการใส่ลงไว้ ในหนังสือเรียนนะคะ เราไปดูความรู้เล่าสู่กันฟังคุณครูจะเล่าให้ฟังนะคะว่าแบบเรียนทั้ง6เล่มนั้นมีเล่มไหนบ้างนะเล่มแรกเลยคือมูลบทบรรพกิจค่ะวาหนินิกรอักษรประโยคสังโยคพิธานไวยพจน์พิจารพิสารการันนะคะซึ่งเรื่องกาพย์พระชัยสุริยาเนี่ยก็ถูกแทรกลงไปในมูลบทบรรพกิจนะคะเล่มนี้นะเล่มแรกเลยนะคะเพื่อที่จะใช้ในการฝึกอ่านออกเสียงค่ะอ่านออกเสียงมาตราตัวสะกดนะคะ โอเคไปดูที่สไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ จุดมุ่งหมายกันบ้างนะคะเรื่องนี้มีจุดมุ่งหมายในการแต่งเพื่อที่จะเป็นแบบสอนอ่านคำเทียบนะคะในการอ่านสะกดคำในมาตราต่างๆหลังจากที่เรียนผ่านอักษรมาแล้วเราก็จะได้เรียนเรื่องมาตราตัวสะกดซึ่งนักเรียนตอนนี้อยู่ม.1 เราเคยเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดมาแล้วในระดับประถมนะคะสุนทรภู่ก็จะมีการร้อยเรียงเรื่องราวนะคะแต่ละมาตราเนี่ยมารวมกันโดยเริ่มตั้งแต่แม่กอกาต่อด้วยแม่กลแม่กงแม่กกแม่กดแม่กบแม่กลมและแม่เกยนะคะในส่วนของแม่เกยเนี่ยก็จะมีการผสมรวมกันกับแม่เกลด้วยนะคะรวมทั้งหมดก็8มาตราบวกกับแม่กอกาค่ะ โดยเนื้อเรื่องของกาพย์พระชัยสุริยาเนี่ยผูกเรื่องเป็นเรื่องราวนะคะเป็นนิทานสนุกสนานทำไมต้องแต่งเป็นนิทานล่ะเพื่อให้เด็กๆเนี่ยไม่เบื่อหน่ายนะคะอยากที่จะอ่านเพราะว่าอ่านแล้วมันสนุกเป็นนิทานที่สนุกถ้าแต่งเป็นแบบเรียนธรรมดาเลยมันก็จะไม่ดึงดูดความสนใจเด็กๆก็จะเบื่อได้ง่ายนะคะเหมือนเป็นกุศโลบายในการหลอกล่อให้เด็กได้ตั้งใจเรียนนั่นเองเนาะ ไปดูที่สไลด์ถัดไปกันบ้างเราทราบประวัติผู้แต่งความเป็นมาและ จุดมุ่งหมายในการแต่งนะคะในสไลด์นี้เราจะมาดูลักษณะคำประพันธ์นะคะเรื่องนี้ทราบอยู่แล้วว่าเป็นชื่อเรื่องคือกาพย์พระชัยสุริยาก็ต้องแต่งด้วยกาพย์แน่นอนแต่แต่งด้วยกาพย์กี่ชนิดกันล่ะไปดูกันเลยนะคะ แต่งด้วยกาพย์ทั้งหมด3ชนิดค่ะลูกนะ3ชนิดชนิดที่1เนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะกาพย์ยานี11นะคะกาพย์ฉบัง16นะ ชื่อนี้เริ่มไม่คุ้นแล้วนะนักเรียนบอกนะคะกาพย์สุรังคนาง28ทั้งสองชื่อข้างหลังเนี่ยอาจจะดูแบบ เอ๊ะ ไม่ค่อยคุ้นเลยค่ะคุณครูนะคะเดี๋ยววันนี้เราค่อยๆทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันเนาะ ไปดูกันซิว่า กาพย์แต่ละชนิดมีฉันทลักษณ์เป็นอย่างไรบ้างไปดูกัน นี่ที่1ค่ะกาพย์ยานี11นะคะทุกคนจะเห็นว่าเลข11มีความสำคัญอย่างไรคะคุณครูเลข11คือจำนวนคำใน1บาทค่ะ1บาทคือนี่1บาทมี2วรรคมีวรรคหน้ากับวรรคหลังเนี่ย1บาท นะอ่ะในบาทหน้านะ ไม่ใช่บาทหน้าสิขออภัยนะคะในวรรคหน้าค่ะลูกวรรคหน้าเนี่ยจะมี5คำวรรคหลังเนี่ยมี6 5บวก6รวมกันได้11นะคะฉะนั้นแล้วกาพย์ยานี11เนี่ยเลข11คือจำนวนคำใน1บาทอันนี้คือ1บาทนะคะบรรทัดล่างนี่ก็คือ1บาทรวมกันใน1บท จะมี2บาท นะคะใน1บทมี2บาทใน1บาทก็จะมี2วรรคนะคะโอเคนะคะเราไปดูการส่งสัมผัสกันบ้างทุกคนคงจะคุ้นเคยกันอยู่นะคะ คำสุดท้ายของวรรคที่1นะจะส่งสัมผัสไปยังคำที่3ของวรรคที่2คำสุดท้ายของวรรคที่2นี่นะคะคำสุดท้ายอยู่ตรงนี้ก็จะส่งสัมผัสไป นะคำสุดท้ายของวรรคที่3จากนั้นวรรคที่4นะคะจะเป็นตัวส่งสัมผัสระหว่างบทก็คือใช้คำสุดท้ายนะคะตรงนี้ส่งสัมผัสระหว่างบทนะคะ ไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่าจบใจความนั้นๆอ่ะไปดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างกาพย์ยานี11นะคะ ลิงค่างครางโครกครอกฝูงจิ้งจอกออกเห่าหอนชะนีวิเวกวอนนกหกร่อนนอนรังเรียงอ่ะทุกคนสังเกตคำที่คุณครูขีดโยงไว้นะคะ สองคำนี้ เป็นคำที่ต้องสัมผัสกันคำที่สัมผัสกันต้องมีอะไรเหมือนกันบ้างใครทราบบ้างคะ ต้องมี สระ และ ตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกันนะคะนี่ใช้สระอเหมือนกันนะแล้วก็ใช้กอไก่แม่กกนะคะเป็นตัวสะกดเหมือนกัน จากนั้นคำสุดท้ายของวรรคที่2นี่คำว่าหอน ก็จะส่งสัมผัสไปคำสุดท้ายของวรรคที่3ไปหาคำว่าวอนนะใช้สระอแล้วก็แม่กลเหมือนกันจากนั้น วรรคที่4นะคะในคำสุดท้ายเนี่ยคำว่าเรียง ก็จะเป็นสัมผัสระหว่างบท นะคะส่งสัมผัสไปหาคำว่าเสียง ซึ่งเป็นคำสุดท้ายนะคะของวรรคที่2ในบทถัดไปนั่นเองส่งสัมผัสแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะฉันทลักษณ์เราเข้าใจดีเนาะอ่ะงั้นขอผ่านกาพย์ยานี11เลยดีกว่า ต่อไปกาพย์ฉบัง16นะคะ เลข16นี้เราเห็นปุ๊บให้หนูรู้ไว้เลยว่า1บทมี16คำ1บทมี16คำเพราะชื่อมันคือกาพย์ฉบัง16ใน1บทแบ่งออกเป็น1วรรค2วรรค3วรรควรรคที่1มี6คำวรรคที่2มี4คำและวรรคที่3ก็มี6คำจำง่ายๆคือฉบัง16 6 4 6นะคะ6 4 6นะการส่งสัมผัสก็ง่ายนิดเดียวนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่1ตรงนี้ เมาส์หายส่งสัมผัสไปคำสุดท้ายของวรรคที่2ค่ะ แล้วก็คำสุดท้ายของวรรคที่3จะเป็นตัวที่ส่งสัมผัสระหว่างบท ไปหาคำสุดท้ายของวรรคที่1นะคะแล้วก็จะมีการส่งสัมผัสแบบนี้ ไปเรื่อยๆนะก็จะส่งสัมผัสไปหาวรรคถัดไปนะคะจะเห็นได้ว่ากาพย์ฉบัง16ใช้คำน้อย แล้วก็สัมผัสไม่ค่อยยุ่งยากนะคะ ไปดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจ นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างกาพย์ฉบัง16ค่ะ เขาสูงฝูงหงลงเรียง เริงร้องสองเสียง สำเนียงน่าฟังวังเวง ทุกคนเห็นไหมคะที่คุณครูทำเครื่องหมายไว้ คำว่าเรียง ใช้สระเอียแล้วก็แม่กงส่งสัมผัสไปหาคำว่าเสียงสระเอียเหมือนกันค่ะแล้วก็แม่กงงองู นะคะจากนั้นคำสุดท้ายของวรรคที่3คำว่าเวงสระเอกับแม่กง ส่งสัมผัสไปหาคำสุดท้ายของวรรคที่1ในบทถัดไปนะคะคำว่าเลงนะ กลางไพรไก่ขันบรรเลง ฟังเสียงเพียงเพลงซอเจ้งจำเรียงเวียงวัง นะคะ ไพเราะมากเลยอ่ะ ต่อไปไปดูกาพย์ที่มีจำนวนคำมากที่สุดแล้วในบรรดากาพย์ที่ใช้แต่งเรื่องนี้นะคะนั่นก็คือกาพย์สุรางคนาง28เราจำคำว่ากาพย์สุรางคนาง28นะตัวเลขข้างหลังดีๆนะคะตัวเลข28คือจำนวนคำใน1บทค่ะ ใน1บทมีคำ28คำคุณครูคะ29ได้ไหมคะ ได้ค่ะลูกนะคะถ้าสมมุติว่าในบางวรรคเนี่ย เรามีคำเกินมา มันไม่สามารถตัดได้เลยนะคะก็สามารถอ่านรวบคำได้นะคะแต่ถ้าจะให้ตรงฉันทลักษณ์เลยก็คือ28คำนะคะ ใน1บทเนี่ยแบ่งออกเป็น กี่วรรคเอ่ยนับสิ1วรรค2วรรค3วรรค4วรรค5วรรค6วรรค7วรรคใน1บทกาพย์สุรางคนาง28มี7วรรควรรคละ4คำนะคะวรรคละ4คำ7คูณ4ได้ 28 นะคะ นี่ 28 คำเราไปดูการส่งสัมผัสนะคะ การส่งสัมผัสคำสุดท้ายของวรรคที่ 1 ค่ะ ส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่ 2 คำสุดท้ายของวรรคที่ 3 ส่งสัมผัสไปคำสุดท้ายของวรรคที่ 5 แล้วก็คำสุดท้ายของวรรคที่ 6 นะคะ คำสุดท้ายของวรรคที่ 4 ส่งสัมผัสไปหาคำที่ 2 ของวรรคที่ 5 นะคะ หลังจากนั้นก็เป็นวรรคสุดท้ายเนี่ยวรรคที่ 7 จะเป็นตัวส่งสัมผัสระหว่างบท ไปหาคำสุดท้ายของวรรคที่ 3 ในบทถัดไป ฉันทลักษณ์อาจจะดูไม่ค่อยคุ้นตานะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเรา ลองแต่งคำประพันธ์ดูนะ เราก็จะเริ่มเข้าใจใน ฉันทลักษณ์มากขึ้นนะคะ และนี่ก็คือกาพย์สุรางคนาง 28 ไปดูตัวอย่างนะคะ เพื่อความเข้าใจกันดีกว่า ตัวอย่างบทนี้นะคะ คุณครูจะอ่านให้ฟังก่อนนะ วันนั้นจันทรมีดารากรเป็นบริวาร เห็นสิ้นดินฟ้าในป่าท่าทาน มาลีคลี่บาน ใบก้านอรชร ทุกคนสังเกตไหมคะ คำว่าทร ส่งสัมผัสไปหาคำว่ากรค่ะ ใช้สระอแล้วก็แม่กลเหมือนกัน คำว่าวาน ส่งสัมผัสไปหาคำว่าทาน แล้วก็คำว่า บานนะคะ ใช้สระอาแล้วก็แม่กลเหมือนกันนะคะ และคำว่าฟ้า นะคะ ส่งสัมผัสไปหาคำว่าป่า ใช้สระอาเหมือนกันนะคะ และไม่มีตัวสะกดเหมือนกันนะ นี่ก็คือตัวอย่างของกาพย์สุรางคนาง 28 นะคะ แล้วก็วรรคสุดท้ายใบก้านอรชร คำว่าชรก็จะถูกส่งสัมผัส ไปหาจรนะคะ เป็นสัมผัสระหว่างบทที่จะเชื่อมบทที่2นะคะ บทที่2เหล่านี้แหละนะคะ คือกาพย์ที่ใช้ในการแต่งเรื่องนี้นะคะผ่านเนาะ ค่ะและหัวข้อสุดท้ายนะคะที่เราจะได้เรียนกันก็คือเรื่องย่อนะคะ เรื่องย่อของกาพย์พระไชยสุริยา ทุกคนพร้อมที่จะฟังเรื่องย่อกันหรือยังเอ่ย ถ้าหากว่าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะนะคะ คุณครูจะเล่าเรื่องจากรูปภาพเหล่านี้ค่ะ ไหนนักเรียนบอกคุณครูซิว่าภาพไหนเป็นเหตุการณ์แรก มันเป็นเหตุการณ์แรกค่ะคุณครูหนูคุ้นๆ ภาพไหนคะ ภาพนี้หรือเปล่า กดเข้าไปเลยนะคะ ภาพนี้เป็นภาพของใครเอ่ย เป็นภาพของพระชัยสุริยาค่ะนะ นั่งอยู่ฝั่งนี้นะคะ เป็นราชาครองเมืองสาวัตถีนะคะ ที่นั่งอยู่ข้างๆนี่คือพระมเหสี คือพระนางสุมาลีนะคะ ปกครองเมืองเนี่ย บ้านเมืองอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ เหล่า ข้าราชบริพารต่างๆก็ ปฏิบัติ ศีลอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะคะการค้าขายทำมาค้าขายก็เป็นไปได้ด้วยดีราษฎรก็อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะคะ Happy Ending ค่ะ แต่ความสุขนั้นมันอยู่ได้ไม่นานนักนะคะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้น มาจากขุนนางผู้ใหญ่ข้าราชบริพารต่างๆเนี่ย ประพฤติผิด นะคะเห็นผิดเป็นชอบนะคะเบียดเบียนทรัพย์สินนะฉ้อโกงนะคะไม่อยู่ในศีลในธรรมเหมือนดังเก่าแล้วนะคะลุ่มหลงในกามคุณนะคะ สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นทำให้มีการข่มเหงอำนาจนะคะราษฎรเนี่ยก็ได้รับความเดือดร้อนไปทั่วเลยคราวนี้ บ้านเมืองอยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในสภาวะที่มันไม่ปกติสุขแล้วนะคะพระชัยสุริยาเองเนี่ยก็หลงเชื่อคำยุแยงนะคะคำยุแยงของเหล่าเสนาอำมาตย์ต่างๆนี่แหละจนสุดท้ายแล้วนะคะบ้านเมืองก็ขาดความสามัคคีกันไป คราวนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต่อไป ทุกคนไปช่วยกันลุ้นซิเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยอ่ะภาพที่2คือภาพไหนคะ ภาพนี้หรือเปล่าภาพเรือนี้หรือเปล่าเอ๊ะเรือมันมายังไงคะคุณครูอ่ะกดเข้าไปดูซิค่ะ ในที่สุดแล้ว มันก็เหมือนฟ้าดินลงโทษนะลูกเวลาที่เกิดอะไรที่มันไม่สมดุลธรรมชาติก็จะเข้ามาปรับสมดุลนะคะมันเป็นเหมือนการลงโทษนะคะของธรรมชาตินะคะ เกิดเหตุอาเพศขึ้นนะคะบ้านเมืองไม่ปกติสุขแล้วจึงมีการเกิดเหตุอาเพศนะคะผีป่าเนี่ยมาอาละวาดเกิดน้ำป่าไหลท่วมบ้านเมืองผู้คนก็ล้มตายกันนะคะบางก็หนีรอดบ้างก็ล้มตายกันไปนะคะผู้ที่รอดก็หนีออกจากเมือง นะเมือง สาวัตถีเนี่ยจากเดิมมีคนอาศัยอยู่คราวนี้กลายเป็นเมืองร้างพระชัยสุริยากับพระนางสุมาลีก็หนีนะคะลงเรือสำเภาไปพร้อมกับบริวารแล้วก็เสบียงอาหารนะคะ พอหนีออกจากเรือไปนะคะ มันเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอะลูก เดินทางไปในมหาสมุทรได้ไม่นานนักก็เกิดพายุ พายุใหญ่เลยนะคะพัดจนเรือเนี่ยอับปางลงคราวนี้บริวารก็ตกน้ำบางก็ถูกสัตว์ร้ายในน้ำกัดกินบางก็หนีตายกันนะคะชลมุนวุ่นวายมากทางด้านพระชัยสุริยาก็พาพระนางสุมาลีเนี่ยว่ายน้ำนะคะหนีตายกันไปอ่ะทุกคนมาช่วยลุ้นกันซิว่าพระชัยสุริยากับพระนางสุมาลีจะหนีไปที่ไหนนะจะหนีตายไปอยู่ที่ไหนกันอ่ะไปดูกันซิภาพต่อไปคงไม่ต้องทายเนาะต้องเป็นภาพนี้แน่เลยหนีไปอยู่ที่ไหนเนี่ยน่าจะเป็นป่านะคะพระชัยสุริยากับพระนางสุมาลีเนี่ยก็ขึ้นฝั่งนะคะพากันรอนแรมอยู่ในป่า ตกระกำลำบากจากที่เคยอยู่ในเมืองนะคะอยู่ในพระราชวังคราวนี้ต้องมาตกทุกข์ได้ยากนะคะหาผลหมากรากไม้กินในป่านะคะ อยู่มานะคะเรื่อยๆจนกระทั่งได้พบกับพระดาบสรูปหนึ่งนะคะที่เข้าฌานเป็นผู้บำเพ็ญเพียรนะคะบำเพ็ญธรรมต่างๆก็ได้เห็นทั้งสองพระองค์นะคะเร่ร่อนอยู่ในป่าก็สงสารเพราะว่าพระชัยสุริยาเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ดีเพียงแต่ว่าที่มันต้องเกิดเคราะห์ร้ายแบบนี้ก็เพราะว่าไปหลงเชื่อนะคะไปหลงเชื่อคำพูดคำยุแยงของเหล่าเสนาอำมาตย์นะคะ ไปดูกันซิว่าพระดาบสเนี่ยจะทำอย่างไรนะจะเมตตาพระชัยสุริยากับพระนางสุมาลีหรือไม่อ่ะเราไปต่อกันที่ภาพสุดท้ายจะเป็นบทสรุปของเรื่องนี้แล้วเนาะ หลังจากนั้นพระดาบสนะคะก็ได้เทศนาโปรดทั้งสองพระองค์นะคะว่าเนี่ย สาเหตุที่ทำให้เกิดอาเพศครั้งนี้ขึ้นนะน้ำป่าไหลท่วมเมืองนะคะก็เป็นเพราะว่ากาลกินี4ประการกาลกินี4ประการนี้มีอะไรบ้างประการที่1นะคะเห็นผิดเป็นชอบประการที่2ไม่รู้คุณคนนะคะประการที่3เบียดเบียนซึ่งกันและกันเบียดเบียนชีวิตเบียดเบียนทรัพย์สินนะคะและประการที่4คือความโลภโอ้โหครบเลยกาลกินี4ประการนี่แหละคือมูลเหตุนะคะที่ทำให้เกิดอาเพศใหญ่ครั้งนี้ขึ้นคราวนี้พระชัยสุริยากับพระนางสุมาลีก็ได้ฟังธรรมนะคะที่ พระดาบสเนี่ยได้ชี้แจงให้ฟังนะก็รู้สึกว่าโอ้โห เลื่อมใส อยากที่จะเป็นฤาษีบำเพ็ญเพียรบ้างนะคะก็เลยได้มีการบวชเป็นฤาษีแล้วก็บำเพ็ญธรรมจนกระทั่ง ได้เสวยสุขในสวรรค์นะคะเมื่อ สิ้นพระชนม์ไปนะและนี่ก็เป็นเรื่องราวของกาพระชัยสุริยานะจบเรื่องได้ สวยงามเลยทีเดียวนะคะอ่ะ ทุกคนทราบเรื่องราวเกี่ยวกับกาพย์พระชัยสุริยาไปคร่าวๆแล้วนะไม่ว่าจะเป็นประวัติผู้แต่ง ความเป็นมา จุดมุ่งหมายในการแต่งลักษณะคำประพันธ์และเรื่องย่อนะคะคาบนี้เราจะขอจบเนื้อหากันไว้เพียงเท่านี้นะคะและเดี๋ยวคาบหน้าเราจะมาต่อกันในส่วนของตัวบทแล้วก็การวิเคราะห์คุณค่าด้านต่างๆของเรื่องกาพย์พระชัยสุริยานะสำหรับคาบนี้นะคะคุณครูต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนมากๆเลยที่ตั้งใจเรียนกันเป็นอย่างดีแล้วคาบหน้ากลับมาพบกับคุณครูใหม่อีกครั้งในรายวิชาภาษาไทยกับคุณครูปริยดาไหมงามสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ